เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by นิชิโนะ Style ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในเช้าวันนี้ นิชิโนะบุกถิ่นโปลิศเทโร FC หารือแผนเก็บตัวในปี 2021 นี้ โดยตามที่ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะ และก็บริษัทไทยลีกจำกัด มีแผนที่จะให้อากิระนิชิโนะกุนซือใหญ่ทีมชาติไทย มีโอกาสได้เยี่ยมเยือนสโมสรไทยลีก1เพื่อแลกเปลี่ยนและก็รับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับการพัฒนาทีมชาติไทย กับผู้บริหารสโมสร ก่อนจะเตรียมทีมสำหรับฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่มีกำหนดการแข่งขันนะผมในช่วงปี 2021 นั้น ล่าสุดทางอากิระนิชิโนะพร้อมด้วยทีมงานได้เดินทางไปพบตัวแทนสโมสรไทยลีก1โดยเริ่มจากทางสโมสรโปลิศเทโร FC ซึ่งมีคุณธัญญะวงนาคผู้จัดการทีม และก็โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอน พร้อมด้วยสตาฟโค้ชของสโมสรมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นโดยวัตถุประสงค์หลักของการพูดคุยในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการขอบคุณแล้ว ยังได้มีการหารือนะฮะเกี่ยวกับช่วงเวลาแผนการเก็บตัว และก็โปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย ในปี 2564 ประกอบไปด้วยฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ในช่วงเดือนมีนาคม และก็มิถุนายน รวมไปถึงฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะฮะที่จะแข่งขันกันในเดือนเมษายน ทั้งนี้เพื่อให้สโมสรได้จัดวางโปรแกรมต่างๆ ภายในไม่ให้ซับซ้อนกันกับทีมชาติไทยนั่นเอง นอกจากนี้ทางสมาคมแลกเปลี่ยนแนวทางการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนในรุ่นอายุต่างๆ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะเยาวชนได้ลงสนาม และก็มีการพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเปิดโอกาสในการเรียกนักเตะเยาวชนนะฮะที่มีความพร้อมและความสามารถเข้าร่วมทีมชาติไทยในระดับเยาวชน หรือการทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติอาทิเช่น คัดเลือกโอลิมปิก เอเชียนเกม และก็ซีเกมกันต่อไปสำหรับทีมชาติไทยที่อยู่ในกลุ่ม G สถานการณ์ตอนนี้เวียดนามนะครับผมลงแข่งไป 5 นัดมีทั้งหมด 11 แต้ม มาเลเซียลงแข่งไป 5 นัดมีทั้งหมด 9 แต้ม ไทยลงแข่งไป 5 นัดมีทั้งหมด 8 แต้ม UAE ลง 4 นัดมีทั้งหมด 6 แต้ม และก็อินโดนีเซียลงไป 5 นัดยังไม่มีแต้มนะฮะ โดยโปรแกรมที่เหลือของทีมชาติไทยต้องพบกับทางอินโดนีเซียในนัดเหย้า พบกับทาง UAE ในนัดเยือน และก็พบกับมาเลเซียในนัดเหย้านัดสุดท้ายครับเป็นว่างานที่ผมทางอากิระนิชิโนะของเรานั้น ก็หารือนะผมในแผนเก็บตัวในปีหน้ากับทางโปลิศเทโร FC นะฮะเป็นสโมสรแรกที่เขาไปดูการทำงานนั่นเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร และแผนการทำงานจะทำอย่างไรในปีหน้า เพราะว่าฟุตบอลไทยนั้นอัดแน่นสุดๆเลยนะฮะต้องรอดูกันต่อไป และก็ติดแฮชแท็กนะผมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ธีราทรของจริงแอสซิสต์ให้กับมารินอสเกือบคว้าแต้มบนถิ่นฟอนตาเล่ได้แล้ว เมื่อทางคาวาซากิฟรอนตาเล่นะผมเกมนี้ก็ชนะทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป 3-1 โดยเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะผมทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสออกไปเยือนจ่าฝูงคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่สนามโทโดโรกิสเตเดียมโดยกันนี้ทางอังเก้ปอสเซโกกูกุนซือชาวออสเตรเลียเซอร์ไพรส์ส่งธีราทรบุญมาทันนะฮะแบ็กซ้ายทีมชาติไทยลงตัวจริงอย่างต่อเนื่อง2นัดติดต่อกัน โดยกันนี้ช่วงก่อนจบครึ่งแรกนั้นมารินอสต้องเหลือผู้เล่นเพียง10คนในสนามทาคาโอกะได้รับใบแดงไปนาทีที่40นะฮะโดยเจ้าถิ่นฟอนตาเล่มาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากทางคาโอรุมิโตมะนาทีที่53ทีมเยือนมารินอสมาได้ประตูตีเสมอจากทางชิโนสุเกะฮาทานากะจากการแอสซิสต์สุดสวยของธีราทรบุญมาทัน โดยมารินอสเกือบจะคว้าแต้มบนถิ่นฟอนตาเล่อยู่แล้วนะฮะโดยเจ้าถิ่นมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจาก ACL ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ1นาทีและก็ทดเวลาบาดเจ็บ4นาทีมาโดนประตูที่3จากยูโคบายาชินั่นเอง โดยก่อนจบเกมการแข่งขันโยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกพ่ายคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป 1-3 เลยในเกมนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางธีราทรนั้นนะฮะมีคิวลงสนามช่วยทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบกับทางเซี่ยงไฮ้ SIPG ทีมยักษ์ใหญ่จากลีกจีนในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้โดยจะเตะกันเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับตามเวลาประเทศไทยนั่นเองใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ก็อุ้มสู้ๆนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อเอเชียเปิดเผยบุรีรัมย์ทีมสุดท้ายของไทยที่ทำได้บนเวทีเอเชีย โดยการนี้ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นคือสโมสรจากไทยลีกทีมสุดท้ายที่เคยลงเล่นบนแผ่นดินตะวันออกกลางในเกมที่บุกไปแพ้ RS ตาเก่ายอดทีมจากอิหร่านไป 0-1 ในศึก AFC Champions League 2013 รอบ 8 ทีมสุดท้ายในเลกแรกนะฮะโดย7 ปีผ่านไปเชียงรายยูไนเต็ดนั้นในฐานะตัวแทนของประเทศไทยกำลังเดินทางไปเล่น ACL 2020 ที่ประเทศกาตาร์โดยแฟนๆคิดว่าพวกเขาจะสร้างประวัติศาสตร์เก็บชัยชนะได้หรือไม่สำหรับทางสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั้นจะประเดิมเกมแรกที่กาตาร์นะฮะลงสนามพบกับทาง FC โซลทีมยักษ์จากเกาหลีใต้ในวันที่ 24 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็อีกไม่กี่วันนี้นะครับผมนับถอยหลังก็ได้เลยใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ 5 ปัจจัยหนุน BG ปทุมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกของพวกเขา โดยปีนี้มีแนวโน้มว่าทาง BG ปทุมกระต่ายแก้วของเรานะฮะก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นแชมป์ในเลกแรกอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ต้องมาดูปัจจัยก่อนว่าเป็นอย่างไรกันบ้างที่จะส่งผลไปให้เขาได้แชมป์แบบสบายๆเริ่มจากข้อที่ 1 อันเดส ตูเยส การคว้าอันเดส ตูเยสมาร่วมทีมแบบโชคช่วยนั้นแถมไม่เสียเงินสักบาทนะฮะถือว่าเป็นโชค2ชั้นของเดอะแรบบิทเลยก็ว่าได้นะครับเพราะประกันหลังดีกรีทีมชาติเวเนซุเอลารายนี้ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของทีมไม่ว่าจะเป็นความดุดันในเกมรับการป้องกันลูกกลางอากาศและความเกรี้ยวกราดคอยขู่แนวรุกคู่ต่อสู้ให้เสียวซ่านจับใจ โดยที่สำคัญประสบการณ์ลูกหนังอันโชกโชนบวกกับบารมีมีความเป็นผู้นำสูงลิบลิ่วของเขานะฮะและความนิ่งของตูเยสเนี่ยทำให้ทีมเสียประตูยากมากยิ่งขึ้นเข้าคอนเซปต์ที่ว่าเกมรุกจะทำให้คุณชนะแต่เกมรับจะทำให้คุณเป็นแชมป์ได้ลงตัวกันเลยทีเดียวนะฮะนอกจากเกมการป้องกันประตูตูเยสแล้วเขาคนนี้ยังมักสอดขึ้นไปทำประตูให้กับทีมเสมอซึ่งปราการหลังร่างยักษ์คนนี้ทำประตูในลีกเดอะแรบบิทไปแล้วประมาณ3ประตูกันเลยทีเดียวจะมาข้อที่2ก็จะเป็นขุนพลระดับพรีเมียม นอกจากอันเดสตูเยสนายใหญ่ในแนวรับแล้วนะฮะเดอะแรบบิทยังอุดมไปด้วยผู้เล่นฝีเท้าขั้นเทพและพกดีกรีทีมชาติไทยอัดแน่นอยู่ในทีมไล่ตั้งแต่ชัดชัยบุตรพรหมมือกาวทีมชาติไทยวิกเตอร์คาโดโซกองหลังจอมถล่มประตูธิติพันธ์พ่วงจันทร์มิดฟิลด์ปอดเหล็กสารัชอยู่เย็นจอมวงการห้องเครื่องสุมัญญาปุริสายเพลย์เมเกอร์เชิงสูง มิตสึรุมารุโอกะสิทธิ์จอเก้นคอฟและก็เจมรบสัมเบาดีหัวหอกจอมขยันโดยนอกจากฝีเท้าที่อันเอกอูของพวกเขาเหล่านั้นแล้วต่างผ่านประสบการณ์แบบลุ้นแชมป์มาหลายสมรภูมิรบนะฮะทำให้รับแรงเสียดทานได้ดีและทำให้ทีมเอาตัวรอดจากความพ่ายแพ้ได้เสมอโดยเฉพาะการออกไปเล่นนอกบ้านซึ่งเป็นจุดอ่อนของทีมมาหลายปีกันเลยทีเดียวแต่ปีนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าการเล่นนอกบ้านของเดอะแรบบิทนั้นดีขึ้นเยอะการบุกไปคว้า3แต้มจากทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์อย่างการท่าเรือ FC ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดและก็ทางสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั้นเป็นเครื่องการันตีคำกล่าวข้างต้นได้เป็นอย่างดี ต่อมาข้อที่3กุนซือผู้เงียบขรึมที่ชื่อว่าดุสิตเฉลิมแสน ตั้งแต่กลุ่มบางกอกก๊าซเข้าไปเทคโอเวอร์สโมสรจากทางธนาคารกรุงไทยนะฮะมาตั้งแต่ปี 52 ทีมเดอะแรบบิทนั้นก็เปลี่ยนตัวกุนซือเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยซึ่งไม่มีใครคุมทีมได้ครบ1ฤดูกาลก็มีอันต้องกระเด็นตกเก้าอี้ทุกรายทำให้แฟนบอลคุ้นเคยกับการเห็นวนลูปนะฮะโค้ชง้วน และโค้ชจุนนะผมสวมบทกุนซือขัดตาทัพอยู่บ่อยครั้งแต่ในรายของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนเนี่ยถือเป็นกุนซือคนแรกนะฮะที่คุมทีมจนครบ1ฤดูกาลแถมพาทีมคว้าแชมป์ M150 แบบแชมเปี้ยนชิพหรือ T2 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและก็พาทีมรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนพร้อมสำแดงสถิติคุมทีมมามากที่สุดไปแล้ว โดยจุดเด่นของโค้ชโอ่งก็คือบารมีและก็ความเข้าใจที่มีต่อนักเตะอย่าลืมนะว่าฮะนี่คืออดีตนักเตะที่โด่งดังมาจากที่สุดของวงการฟุตบอลไทยประสบความสำเร็จมาแล้วทั้งระดับสโมสรและก็ทีมชาติผ่านยุทธจักรลูกหนังทั้งในและก็นอกสนามมาทุกรูปแบบทำให้สามารถ control นักเตะได้แบบสบายๆและก็ปรัชญาการคุมทีมที่เน้นทีมสปิริตเป็นหลักนะฮะช่วยสร้าง Impact ให้กับทีมแบบไร้เทียมทานอยู่ณขณะนี้ เจ้ามาข้อที่ 4 น้ำเลี้ยงจากทางปวิน ภิรมย์ภักดี หลังจากตกไปเล่นในศึก M150 Championship หรือว่า T2 นะฮะแบบสุดช็อกเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมาทำให้แฟนบอลเดอะแรบบิทนั้นปล่อยน้ำตาหลั่งรินนะครับทั่วสนามลีโอสเตเดียมภาพในวันนั้นยังคงตาตึงและก็ติดตาอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลไม่เคยจางหายไปไหน มันคือฝันร้ายที่กลายเป็นจริงชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ยิ่งคนทำฟุตบอลเจ้าของเงินและก็ประธานสโมสรอย่างบิ๊กปี๊บนะฮะปวิน ภิรมย์ภักดีเจ็บจี๊ดหนักเป็น2เท่าเมื่อมีโอกาสเหมาะสมเขาจึงทุ่มเงินซื้อนักเตะดังมาร่วมทีมทันทีไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็นกองกลางของทีมชาติไทยจากทาง SCG เมืองทองอันเดสทูเยส กองหลังจอมแข็งแกร่งที่โดนทางบุรีรัมย์ยกเลิกสัญญาไป นอกจากนี้ยังไปคว้าตัวมิตสึรุมารุโอกะมาจากทางเซเรโซโอซาก้าด้วยสัญญาเช่ารวมถึง2กองหน้าอย่างเจโก้หลุยส์ซันโตและก็เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่แถมมาฉีดโบนัสให้กับทีมยามชนะอีกไม่อั้นนะฮะเรียกว่าหน้าที่ของนักบอลคือเล่นให้เต็มที่และลงไปคว้าชัยชนะมาให้จงได้ส่วนที่เหลือเดี๋ยวสโมสรจะ support กันเอง และข้อสุดท้ายข้อที่5นะฮะเครื่องจักรสังหารรหัส DT โดยความฝันจะได้เห็นดิเอโก้หลุยส์ซานโตและก็เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะฮะจับคู่ถล่มตาข่ายคู่แข่งในแดนหน้าไม่ใช่เรื่องมโนอีกต่อไปแล้วเมื่อทางโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒน์พงศ์ผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรได้ออกมายืนยันเองว่าได้บรรลุคว้าตัว2แข้งเนี่ยมาร่วมทีมและจะปล่อยลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกเลก2ทันที โดยสำหรับผลงานของทางดิเอโก้ยิงไปทั้งหมด101ประตูนะฮะจากการลงเล่นให้กับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด105นัดในขณะที่ทางธีรศิลป์แดงดาก็นำประตูในสีเสื้อ SCG เมืองทองไปทั้งสิ้น107ประตูจากการลงสนามทั้งหมด270นัดเรียกได้ว่าการมาของคู่รหัส DT นั้นจะทำให้แนวรุกของทาง BG ปทุมน่าสะพรึงขึ้นไปอีกเท่าตัวอย่างแน่นอนทว่าหากปีนี้ทาง BG ปทุมพลาดแชมป์โตโยต้าไทยลีกนะฮะคงต้องรอไปอีกหลายปีเพราะไม่มีปีไหนที่ทุกอย่างจะเป็นใจให้กับพวกเขาในปีนี้อีกแล้วนี่นะผมก็เป็นการพูดถึง5ปัจจัยนะฮะในการหนุน BG จะเป็นแชมป์นะผมไทยลีกในปี 2020 ถึง 2021 ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by นิชิโนะ สไตล์ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ